สวัสดีทุกท่าน พบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินานแล้วนะทุกท่านนานแล้วที่ไม่ได้ไป ต่อกุ้งนะทุกท่าน เออไม่ได้ต่อกุ้งมา นานแสนนานมางามสองลา ไป เดินทางไปต่อดักกุ้งนะทุกท่าน ไม่ได้ต่อมา นานนานพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ลูกค้าน่าจะ คิดถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวรักษาลูกค้าไว้ซะก่อน นะทุกท่าน พอดีว่าช่วงนี้เนี่ย ไปทำที่สำนักสงฆ์เนาะไม่ค่อยมีเวลานะทุกท่าน ไม่ค่อยมีเวลาก็เลย นานแล้วนะหลายวันแล้วนะ น่าจะหลายอาทิตย์แล้วด้วย นะทุกท่านน่าจะหลายอาทิตย์ ไม่ได้ไปขายกุ้งนานแล้ว ตอนนี้ลูกค้าบนบนหาแล้ว อยากกินกอยกุ้ง เออเดี๋ยวเอากุ้งไปขายพรุ่งนี้เช้าถ้าได้อะนะ โอ้ถ้าพูดแบบนี้มันจะไม่ได้เลยเนาะ เอาเป็นว่า ดูก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวบอกว่าขายก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้กุ้งเนี่ย มันเป็นกุ้งสดนะท่าน ไม่สามารถเก็บเอาไว้นานได้นะ หาตอนนี้ต้องเอาไปขายตอนที่มันยังเต้นอยู่นะ เพราะถ้ามันไม่เต้นแล้วราคามันไม่ได้นะท่าน อืมส่วนใหญ่เขาจะก้อยสดๆตอนที่มันยังเต้นอยู่ อืม ไป ไปต่อกุ้งแล้วท่าน ไม่รู้หมาจะไปด้วยหรือเปล่าขึ้นรถมา จะไปหรือเปล่าหมาน่ะ จะไปไหมขึ้นรถถ้าไปนะ ขึ้นมามาเร็วๆขึ้นมาทางนี้เร็ว ขึ้นมา อ่ะขึ้นมาทางนี้เร็ว ขึ้นไปขึ้นไป อืมอย่าลีลา นั่งลงตัวมันเบลอเบล่าแล้วเนี่ย ดูสิ ฝากทุกท่านพาหลงไปต่อกุ้ง ในรอบ เกือบเดือนแล้วมั้งนี่ นานแล้วไม่ได้ขายกุ้งไม่ได้ต่อกุ้งนี่ ตั้งแต่สงกรานต์เนาะ อืมน่าจะตั้งแต่สงกรานต์นะท่าน ยาวเลย ไปต่อกุ้ง ลูกค้าลูกค้า วี ไอ พี น่าจะคิดถึงแล้ว เออ ลุงสู่นะท่านจิตอาสาประจำหมู่บ้านเหมือนกัน ชอบ พัฒนาหมู่บ้าน เออ โอ้มะม่วงเกลื่อนกลาดเลยทุกท่าน มะม่วง มะม่วงสุกช่วงนี้นะ มะม่วงนี่จะเต็มนะ แล้วก็จะสุกกันทั่วเลย ที่กรุงเทพไม่ไม่มีกินนะนี่ แต่แถวบ้านผมนี่ ไม่รู้จะกินยังไง มะม่วงเยอะเกิน แถวบ้านผมเนี่ยมะม่วงนี่จะเยอะมากเลยทุกท่าน ใจเย็นใจเย็น หมาเต็ม ไปต่อกุ้งไม่รู้ว่าน้ำมันแห้งหรือยังนะ ไปดูก่อนเพราะว่าไม่ได้มานานแล้วไม่รู้น้ำมันยังมีน้ำอยู่หรือเปล่า อ๋อผักหวานเริ่มแตกออกมาแล้วเนี่ย หอมผักขะแยงยามฟ้าแรงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา หอมยางฟ้า หอมห้วยห้วย เขียดโมเขียดขาคำ เบิ่งหมอลำพากันมวน มวนเด้อ โอ้โห นี่แหละพี่น้องเออชีวิตที่มีความสุขนะชีวิตที่ไม่ต้องปรุงแต่ง ชีวิตที่ไม่ต้องเลิศหรู perfect มีความสุขได้ โดยการเป็นจิตอาสา นะเป็นสะพานบุญให้กับผู้ที่เขามีเงิน นะครับได้ ทำบุญกับคนยากจนเด้อพี่น้องเอ้ย อืม รู้สึกว่าระดับน้ำมันยังคือเก่าอยู่ได้ ถ้าไม่บอกให้ลงก็คือไม่ลง ไปลง วันนี้เราจะต่อกุ้งรอบเลยนะท่าน รอบเลย เออ อืมกระบะเปิดท้ายได้นะท่านดั้มได้นะ เวลาเราขนดินหรือว่าบรรทุกดินมาเนี่ยเราก็ ดั้มได้เลยไม่ต้องกวาดลงนะ นี่เราก็มีปลดล็อกตรงนี้ก็ดั้มลงเลย เออ สบายสบาย รถในโพธิมันเจ๋งอยู่แล้ว ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใคร หล่น ต่อกุ้งก่อนพี่น้องเอ้ย มาทุกท่านมาต่อกุ้ง วันนี้ก็จะต่อให้มันรอบๆเลยนะ ต่อกุ้งนี่ ไม่มีคู่แข่งเนาะวันนี้เออ วันนี้ไม่มีคู่แข่งนะพี่น้องเอ้ย ยังไม่มีใครมาใส่ เราคือเจ้าแรกและเจ้าเดียว เฮ้ยมัน ไม่ได้ใส่นานแล้ว น่าจะกุ้งน่าจะอยากกินหัวหานอยู่พอดี ใส่ห่างๆกันหน่อย โอ้น้ำมันตื้นเลย เออ น้ำมันเดินข้ามไปได้หรือเปล่านี่ ลอง ลอง ลองเลยลอง